วัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเช่นเคยฮะ ขวัญใจสองที ราชาสูบนอนครับ เสร็จสิ้นอีกภารกิจหนึ่งแล้วนะฮะลำที่ 36 ปั่นมา 36 คันนะครับ ที่เป็นฉบับเต็มๆแบบนี้เนี่ยนะฮะตัวนี้จะเป็นนางพญานะครับ เป็นตัวนางพญาท่อตรง เราทำให้มันเหมือนคุรุสภานะครับ ชุดสี body ทำสีมุกนะครับทำสีให้มันเหมือน gen นั้นตอนแรก ๆ เลยนะฮะ ชุดเรืองไฟเบิกใหม่หมดนะครับ ช่วงล่างนะฮะล้อขึ้นใหม่หมด หลายคนสอบถามนะครับว่าทำไมท่อตรงทำไมท่องอนะฮะ อย่างที่ผมแจ้งเกือบทุกๆ คลิปนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เล่น Yamaha mate เนี่ยนะฮะ รถทุกคันของ Yamaha mate เนี่ยมันจะมีอัตลักษณ์ของมันนะครับ ท่อตรงเนี่ยเขาเรียกว่านางพญา นะครับ สมัยนั้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของหนังนางพญาผมขาวนะฮะมันก็เลยเกิดชื่อนี้ขึ้นมา แล้วก็ขายดีมาก จนเขาปรับ minor change ขึ้นมาใหม่เป็นตัวท่องอนะครับเขาเรียกว่า Y100 นะครับซึ่งมันจะต่างกันนะครับ ชัวช่วงล่างต่างกันหมดเลยนะครับ แต่เครื่องยนต์คล้ายคลึงกันนะฮะแต่ว่าบางอย่างก็ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับคราวนี้จัดเต็มระบบแน่นอนครับเหมือนเดิมฮะวันนี้ขอไม่ตัดคลิปนะฮะขออนุญาตเรียวๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวฮะติดเหมือนเดิม เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ฮะ สมัยก่อนเขาเรียกรถคนรวยนะฮะ อยากเห็นสภาพคันนี้ตอนมาให้ย้อนไปดูใน EP 1เลยนะครับ นี่ฮะโช้คชุบหมดเลยนะครับช่วงล่าง ไฟเบรกฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะ นี่ฮะเครื่องนิ่งๆเงียบๆฟิตใหม่หมดนะฮะ ไฟหน้า ปิด เปิด เดี๋ยวเราไปขับกันครับ